ฟังเอาเด้อกุมารว่าเขาฝันคนบาทเนี่ย อ่าบอกว่าบนหกหนึ่งล่างสามศูนย์ อืมอ้าวผู้ให้ข้อมูลคุณแม่ซื้อหยังก็ขน่อย
<laughs> แม่เดือนจ้ะ
แม่เดือนอยู่บ้าน
บ้านกวดจ้ะ
บ้านกวดอืม มีแนวดีมาบอกสู่ฟังเด้อเพิ่นหลอดว่า อันอยู่บ้านนั้นมีคนฝันแล้วกุมารมาเข้าฝันว่าซั่น เข้าฝันแต่งวดก่อนนี่ล่ะแม่นบ่ครับ
จ้ะ
อืม งวดก่อนกุมารมาบอกตัวเดียวแขนแขนนี่นี่บอกเจ็ดสามเพิ่นว่า เลขเราดอกเจ็ดสามล่าง พากันได้อยู่ดอกหมื่นหนึ่งว่าซั่น งวดนี้เพิ่นว่าฝันอีกซั่นบ่แม่
จ้ะเพิ่นมาฝันอีก
เพิ่นว่าจังไดเล่าสู่ฟัง
โอ้เพิ่นมาบอกว่าไอ้พ่ออยากได้บ่ซั่นสิบอกว่าซั่น หกหนึ่งบนสามศูนย์ล่างเด้อว่าซั่น
อืม
เพิ่นมาฝัน
อันกุมารนี่มาแต่ไสล่ะมาอยู่น้ำคนนี่
จ้ะ กุมารนั้นคือจังเพิ่นอยู่ในอัน ย่าโนนม่องไอ้ โนนนาตุโมนนี่นะเพิ่นห้องโนนนี่
มันหมาเขานี่นะ
อ่าจ้ะ
กุมารนี่อยู่น้ำปลาซั่นบ่
บ่มันเป็นบ้านเก่านะที่พ่อเพิ่นตายไปตุกกำนันเนี่ย
เออเออเออ
ที่พ่อเพิ่นตายไปแล้วแล้วเพิ่นมากับกุมาร
โอ้พอเพิ่นตายไปแล้วไปอยู่กับกุมาร
จ้า
เออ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 
แล้วเพิ่นนำมาบอก
เออนำมาบอก
จ้า
โอ้แปลว่าผู้ตายไปแล้วกับ พระภูมินี่อยู่น้ำกันเนาะอ่า
จ้า
หาย่างไปหันก็ได้ ว่านี่ ว่านี่พมาบอกนี่เป็นลูกเป็นหลานท่านบ่
ชื่อได้ตัวป่ะ
จ้าลูกลูกชาย
ผู้ฝันเนี่ย
ชื่อได้ตัว
เราจ้ะ
ลูกชายเราโอ้ลูกชายพ่อกำนันล่ะ
จ้า
ตัวนี้มันทำไม
จ้า
เอ่ออายุลูกชายหลายปานใดล่ะครับ
อายุลูกชายก็
มันหางเดียว
เกิดพศสิบสองแล้วจ้ะ
หางเดียว
โอ้เกิดพศสิบสอง
มันคือล่างหางเดียว
ห้าสิบห้าสิบสองปีเนาะอืมอืม
จ้าห้าสิบสองปี
แต่ว่าเพิ่นฝันมาหลายงวดแล้ว
มันเป็นล่างเลย
จ้าฝันมา
งามเลย
หลายงวดแล้วตั้งแต่เก้าเจ็ดมาพุ่นละจ้ะ
เดี๋ยวมันบ่เคยเป็นดีงาม
ตั้งแต่เก้าเจ็ดมาว่าติ
งามเลย เออก็ได้ได้
เก้าเจ็ดกับฝันเก้าเจ็ดตัวเดียวนี่ละเป็นเลขล่างเนาะ
จ้า จ้า
แปลกได้เหรอเนาะ
อืม
ไอ้ยศลงมาจะได้เรียนจริง
วันนี้งวดศูนย์สามสามเก้ามาบอกว่า
ยศเลย
บอกตัวใดล่ะ
มาบอกเพิ่นเพิ่นได้สามเก้าแล้วจ้ะ
อ๋อสามเก้าโอ้
มันตีอะไรตัวรู้ว่าเนาะแต่ว่าจันว่าจันว่า
เอานี่เด้อ
สองศูนย์ ตีนั่นที่ก็ได้
อันกุมารนี่พ่อเพิ่นตายไปแล้วเพิ่น
นะ เจ็ด
ไปอยู่น้ำภูมิ
ศูนย์ ลงไปแล้วศูนย์เจ็ดห้า
อยู่โนนป่านั่นละโนนนาโนนป่านั่นละ
สองศูนย์ เจ็ดศูนย์เนี่ยเอา
อันพระภูมินี่ก็อยู่มาหลายฟ้าหลายปีก็
เออ เอา มึงเอา
เลยเป็นหมู่กันกับกำนันผู้ตายไปแล้วนั่นละ
แต่ว่าจันตีตีจันมากับสองศูนย์นั่นแหละ
อ่าผัดสวนกันมาบ้านมายามลูก
มาตีน้องอยู่เลย ตีไปแล้วตัวอะไรตัว
ก็เลยมาบอกโชคลาภลูก
อ่า
พุ่นละบอกมาแต่งวด
อันนี้ก็ศูนย์นี่ก็เจ็ดนี่
มันออกศูนย์เจ็ดกับเก้าเจ็ดพุ่นละเพิ่นบอกเก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดนี่ว่า เราจันตีสองศูนย์
ก็พากันถือถือเป็นหมื่นวันละแม่
สองศูนย์เท่านั้น
ถือเป็นหมื่น
ว่าถือเป็นหมื่น
ได้งวดละหมื่นละหมื่น
ได้งวดละหมื่นนั่นน่ะแล้วงวดศูนย์สามกับสามเก้าเนี่ยก็มาบอกอีกบอกสามเก้า
ที่เราสองศูนย์มันหางเดียว
แต่ว่ามาหาอาจารย์นี่นะครับว่าตัวไหนเนาะสนอก
เก้าละ เป็นเลขล่าง
มันเอาที่นี่เราไปปล่อยอันนี้
อืม งวดว่าหันมาบอกอีก
เบิ่ง ยูทูบกันอ่านออก
บอกเจ็ดสามนะแม่เนาะ
ถ้าเราจะตามซะแล้ว
เจ็ดสามจ้ะ
เออบอกเจ็ดสามว่าออกเลขล่างอีก
นะกราบลาอาจารย์
อ่าบ้านนี้
อ่าอยู่ดีแม่สาธุเจ้าพี่สองนางนำประสงค์รักษา
อดว่าได้ก็มาบอกคือเก้าหกหนึ่งกับสามศูนย์
ทุกชีวิตหนึ่งชีวิตสองชีวิตสามชีวิตสี่ชีวิตห้าชีวิตหกชีวิตเจ็ดชีวิต
แม่นบ่ครับ
ขอเจ้าพี่สองนางนำมา
แม่นจ้ะ
เอาก็ฝาก
สงรักษาเจ็ดชีวิตนี้ให้เดินทางตลอดปลอดภัยไปทางไหนมาทางไหน
จากคุณแม่เดือนเนาะ
จ้ะ
กายได้รับความเมตตาสงสารจากบุคคลทั้งหลายขอเจ้าพี่สองนางนำเด้อสาธุสาธุ
เออเพิ่นก็ได้มาเยี่ยมสำนักนี่ล่ะมาฟังสวด มาผูกคอต่อมือด้วยพระเจ้าหาพระองค์เรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
มีเรื่องดีมาแชร์สู่ฟัง
จ้ะ
อ่าบานนี้ก็ ขอแนะนำให้ชาว
ครับ
เอฟ ซี นะครับครับสวัสดีครับ
จ้ะ
อ่าได้นำไปพิจารณาเด้อเพิ่นว่า
จ้ะ
งวดนี้เพิ่นบอกหกหนึ่งกับสามศูนย์เนาะ
จ้ะ
อยากได้ซื้อเอาเด้อว่าติ หกหนึ่งบนว่าติ
จ้ะ
สามศูนย์ล่างว่าติ
จ้ะ
โอ้ยมาใกล้เลขจานอีเถอะเนาะ สองศูนย์เนี่ย เออ อ้าวปู่เยี่ยมก็เล่าให้ฟังสละอำลาพาจากนะครับเด้อขอบคุณหลายๆที่แม่เดือนแชร์ มาในมื้อนี้ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองกับ ชาว เอฟ ซี นำเชียร์ Channel นะครับเด้อครับสวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับ
จ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
นี่น้ำเชื่อเขาเห็นแล้วตัวนี้
โชคดีนะแม่เด้อ